นะ
โอ้แตงโมพาแตงโมยักษ์
ระวัง
แม่เอาท่านี้นะเอาแมวท่ายาวใช่ไหม
องค์กลาง
ถ้าอยากเอาที่ไปตาย
ยายห่างองค์กลาง
แล้วเอาแล้วแต่
นี่เดี๋ยวเขาก็ไปตัด
หั่นองค์กลางนะจะบอกให้
แล้วพ่อขายทำไมไม่ถึงแบบ
เฮ้ยดูเนื้อไอวะ
ได้ 200
เฮ้ย เก็บกันบ้านก่อน
ยายดูเนื้อไอวะ
เอาพาไปเถอะ
มันอย่างนี้
มันก็
มันแบบนี้อ่ะเหมือนซีดังขอน
แล้วไปได้ก็ไม่รอด เราเอาอันกลาง
อย่าพา ไปไม่ต้อง
เราพาไปเมื่อไหร่อ่ะ
พาไป
แล้วมึงโตอ่ะโอ้
วันเกิดยาย
โอ้มือเดี๋ยวโดนเราไปยุ่งกันสิ
ยายแก้วหรือยัง
เนี่ยทำค่ายได้กำไรดีนะตุ้ยเนาะ
เขียนหรือยังอะยาย
ลูกใหญ่
ต้อง500 600ว่าค่ายได้ต้อง 500นะ
ยายเขียนหรือยัง
เหรอ อันนี้180 บาท
เออค่ายได้ตั้ง500-600
180 บาทบอกน้องนี่หาที่ไหนลดให้หน่อย
เขียนหรือยังอะ
ต่อไปต่อมาเหลือ
โอ้ยผ่าสองอัน
160มั้งจาก180
เอาคุณยายมาต้องลูกพาไว้เดี๋ยวเขาพากันไม่ได้
แบบนี้
นี่มันกี่บ้านอ่ะ
ก็นั่นแหละเอา เดี๋ยวบ้านหนูกับบ้านนั้นคนละครึ่ง
เนี่ยนะ
อันนี้หนูกับ
นี่ของเรา
อันนี้เดี๋ยวบ้านนี้อันหนึ่ง นั่นแหละ
บ้าน
ตลาดทิ้งเลย
อันนี้ของเราฮะ
นี่ของเราอันนี้
ไม่ใช่อันนี้ของย่าอันนี้ของเรา
นี่ของย่าอยู่นี่ไปไปแล้ว
ผู้ยกไปให้ย่าไป เฮ้ยไม่ใช่
แล้วอันนี้หนูจะยกไปให้ย่า
เดี๋ยวมีดบาดนะเอา
อันนี้ยกไปเอาไปอันนี้เอาไปเดี๋ยวเอาไปตุ้ยตามไป
เอาไป
อันนี้จะลงซีไอ้หนูซีไหม
เดี๋ยว
แตงโมแบบนี้นะอันนี้ของเรา
มาไปใส่เท้ากันเดี๋ยว
เอ้ยพ่อถือให้หนูนะ
ใส่เท้าก่อน
อันนี้บ้านเดียวนี่บ้าน